สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ พาน้องณิชามาเที่ยว โลตัสค่ะ ตามน้องณิชาไปเลยค่ะทุกคนว่าน้องณิชาจะไป ไปเที่ยวตรงไหนกันดี โอเคเลย <laughs> จะวิ่งไปตรงนั้นแหละ น้องณิชา ตามน้องณิชาขึ้นไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม อยู่ชั้นสามค่ะ เครื่องเล่น เครื่องเล่นเด็กๆอยู่ชั้นสาม ทำอะไรคะ ทำอะไร หยอดน้ำ หนูต้องดูราคาก่อนว่าราคาเท่าไหร่ เท่าไหร่ เท่าไหร่ หนูจะเอาอะไร เอา อะไรที่หนูกินได้ อะไรเงี้ย อันนี้ก็ได้ แต่ว่าเวลา เวลาเราเล่นเราไอ้นี่ไม่ได้นะ เราจะกินไม่ได้นะคะ หรือว่าตัวนี้ก็ได้เนี่ย
เอาอันนี้เอาเยอะนี้
อ๋อ รสนี้ เดี๋ยวคุณแม่ดูก่อน เขาให้ใช้อะไรอ่ะ เขาให้ใช้เหรียญ เอ้า เรามีเหรียญ
เหรียญอะไรอ่ะ
เหรียญสิบ
เฮ้ย ใช่ของหนูเหรอ
ไม่ไม่ คนละเหรียญกันค่ะ เดี๋ยวดูน้องณิชานะคะทุกคน อันนี้ก็คือว่า มันจะเป็น น้ำผลไม้
หยอดตรงไหนอ่ะ
เราก็ใช้เหรียญหยอดนี่ไงคะ
หยอดตรงไหน
อ๋อ เดี๋ยวก็ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เขาให้ทำอะไรก่อน เขาให้ทำอะไรก่อนคะ เราก็ต้องเลือกก่อนไหมคะ วิอันนี้มันขึ้นสีแดง แสดงว่ามันหมด อ่า นี่ นี่ตัวนี้มี ตัวนี้มี
หยอดไปเลย
หยอดไปเลย อ่า แล้วเราก็มากด ใช่ไหม อ่า เสร็จแล้วก็ เปิดรับ อ่า หยิบออกมา แล้วก็มีเงินทอนด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่ามีเงินทอนเขาก็จะทอนตรงนี้นะคะ แล้วก็ มาหยิบเอาเงินทอนได้
แล้วคุณพ่อไปไหนอ่ะ
อ่า คุณพ่อเดินไปรอเราตรงที่เครื่องเล่นแล้วที่น้องณิชาชอบเล่น ไหนณิชาโชว์ก่อนค่ะ ได้แล้วค่ะทุกคน นี่ก็คือที่น้องเลือก วิ่งไปแล้ว ตามไปเลย ต้องตามต้องวิ่งมาตามคุณแม่แล้ว มาถึงแล้วค่ะทุกคนสกิปปี้แล
คะหนูขอ คีบตุ๊กตา
นด์สกิปปี้แลนด์
ค่ะ แต่สิบนะ
จะทำอะไรคะ
ค่ะค่ะน้องชายจะเอาตัวสีม่วง
อ๋อ แล้วจะได้ไหมอ่ะต้องให้คุณพ่อมาช่วยเล่นน่ะ อย่าเพิ่งกด
หนูจะเอาตัวสีชมพูไปอันนู้นที่มีลูกบอลสีขาว
จะเอามาตรงนี้ดีกว่าไหมอ่ะ อ้าวดูสิ มาลุ้นดูน้องทิชาจะทำได้ไหม อย่าเพิ่งกดตรงนี้เอาลงมา กด ตึงตึงตึงทุกคนทุกคน กดด้วย
เอาอีกเหรียญนึง
ไม่ได้อ่ะ
ลงไปแล้วกดตรงไหนกดตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้เหรอ
ใช่กดตรงนี้ใช่อย่าเพิ่งกด อ่า โอเคค่ะกดลง
ขอได้นะ
จึงตึงตึง โอ้เขาไม่ให้เราพอแล้วไปเล่นตรงอื่นค่ะ
ตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
ยังไงก็ไม่ได้
ตรงนี้
จะขึ้นไหนจะขึ้นเครื่องบินแท็กซี่ไหมขึ้นเครื่องบินแท็กซี่ไหมคะ ตัวนี้มันใช้อะไรอ่ะมันเท่าไหร่ยี่สิบบาท ตัวนี้ต้องใช้สองเหรียญยี่สิบบาทเครื่องบินมันก็จะพาบินไป ตัวนี้จะมาบ่อยละ ขับรถไหม น้องณิชาขับรถไหมคะ ขับรถไหมคะเลือกดูจะเอาคันไหน โอเค ขับรถ หยอดเหรียญลงไป ได้ขับรถแล้วค่ะทุกคน <laughs> เดินหน้าถอยหลังได้ ขับไปวนไกลๆเลยค่ะ ขับไปวนตรงนู้นเลย คือ คุณแม่จะบอกก่อนนะคะทุกคนว่าตู้ ตู้ตุ๊กตาน่ะ คีบ คีบตุ๊กตามันจะแบบ เราไม่ค่อยได้สักที <laughs> มาทุกครั้งเราก็หยอด แล้วก็คีบ แล้วมันก็ปล่อยออกตลอดเลยค่ะทุกคน ใครที่เคยคีบได้นะคะ เม้นมาบอก เม้นมาบอกด้วยนะคะทุกคน เม้นมาเล่าให้ฟังด้วยว่าเทคนิคในการคีบตุ๊กตาน่ะ มันเป็นยังไง ต้องทำยังไงเทคนิคนะคะ เราถึงจะคีบตุ๊กตาได้ ไม่เคยได้เลยค่ะ น้องณิชาไม่เคยคีบติดเลย คุณแม่ก็ไม่เคยทำได้เลยค่ะ คือวันหยุด ก็ที่นี่ก็จะคึก คึกคักหน่อยนะคะ มีเด็กๆเข้ามาเยอะหน่อย เพราะว่าเครื่องเล่นที่นี่สะอาดค่ะทุกคน สะอาดกระทัดรัดดี ผู้ปกครองสามารถนั่งรอได้ น้องณิชาก็จะชอบมาค่ะ ชอบมาเล่น หมดแล้วค่ะ สัญญาณมันหมดแล้ว <laughs> เก็บไหม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่เขาด้วย จะเข้าไปเล่นยังคะ นางใช้เหรียญไปเยอะแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวนี้มันจะโยกนะคะ โยก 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 หมุน หมุน โยก โยก เล่นไหม ยิงปืน นี่เรามาเล่นอันนี้ดีกว่า ตัวนี้เขาให้หยอดเหรียญเท่าไหร่คะ สิบ อ้าว หยอดเลยค่ะ กดปุ่มค่ะ
หมดแล้ว
ใช่ นี่ไง โอเคเลย เอาให้เข้าสิคะ โอ้ยเก่ง โอเค เอาให้เข้า เล็งดีๆ เล็งดีๆค่ะ จะได้กี่คะแนน เร็วๆเร็วๆทำเวลา ว้าว สองแล้ว เล็งให้เข้า สามแล้ว สี่ เย้ สี่แล้ว ไม่ใช่โยนแบบนั้น เอาเก็บมา
มาหยุดก่อน
อุ๊ย คุณแม่ยังโยนไม่ได้เลย โยนให้เข้า โยนให้เข้า ห่วง หมดเวลาแล้ว ทำได้เท่าไหร่คะ ดูสิคะ ทำได้เจ็ด เจ็ดลูก โอเคเลยทำตรงไหนคะ เล่นตรงนี้ เล่นตรงไหน เราไปเล่นตรงนู้นกันไหม เราไปเล่นตรงนู้นกันไหม เอาไหมคะ ทุกคนคะ เดี๋ยวฝากติดตามน้องณิชาด้วยนะคะ วันนี้คือคลิปนี้คลิปแรกก็ เท่านี้นะคะทุกคน เดี๋ยวตามคลิปต่อไปเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ